สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันอังคาร ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือน อ่ามา มา อือหือนะคะอ่ะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมคุณครูจะไปเลยนะคะให้อ่าเพราะว่าเวลามันมีน้อยแล้วก็มีค่ามากเพราะวันนี้เตรียมมาให้แบบสนุกสนานนะคะ แบบสนุกแบบมีความรู้ด้วยนะคะไม่สนุกอย่างเดียวแต่เราต้องมีความรู้ด้วยนะคะก็จะได้เขียนวันที่แล้วเขียนข้อไว้สิบข้อค่ะ คุณครูให้เวลาแค่สองนาทีเขียนวันที่ก็เขียนข้อ วันนี้จะมาฝึก เขียนตามคำบอกของครูก่อน สิบข้อ แต่วันนี้ไม่เป็นคำเป็นประโยค มีทั้งประโยคยาวๆแล้วก็ประโยคสั้นๆอ่าใช่ ดูซิว่าเรียนมาตั้งสองเทอมแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยใกล้จะสอบแล้ว นะคะเธอไปฝึกฝนตนเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ เร็วค่ะคนที่มาช้า ข้อที่หนึ่ง ครูบอกแล้วคุณครูให้เวลาแค่สองนาทีเขียนวันที่กับเขียนข้อมันนักเรียนต้องแข่งกับเวลาที่มีอยู่ ถ้าคุยอยู่ไม่ทันเขียนเป็นภาษาขอมก็ไม่เอานะคนที่คนที่สามมาขยุกขยุยใหญ่เลยนั่นน่ะ นะ ข้อที่หนึ่ง คุณครูจะอ่านให้ฟังสองครั้งพอครั้งที่สามบอกให้เขียนถึงจะเขียนนะคะ ข้อที่หนึ่ง พี่สอนน้องทำการบ้าน พี่สอนน้องทำการบ้านเขียนค่ะ เร็วครับผม เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ต้องอย่างนี้ ข้อที่สอง ตั้งใจฟังนะคะข้อที่สอง เขาเป็นคนขยันมาก เขาเป็นคนขยันมากเขียนค่ะ ข้อที่สาม ยาวนะ ข้อที่สามประโยคยาวตั้งใจฟังให้ดี วันนี้เป็นวันเกิดของเขียวหวาน วันนี้เป็นวันเกิดของเขียวหวาน เขียนค่ะ ข้อที่สี่ ก็ ยาวนะประโยคยาวมากตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังก่อนนะคะ บอกให้เขียนแล้วให้เขียน ผักและผลไม้ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผักและผลไม้ มีประโยชน์ต่อร่างกายเขียนค่ะ ข้อห้า ครูไม่ชอบเด็กเกเร ครูไม่ชอบเด็กเกเร ข้อหก ตั้งใจฟังนะ ข้อหก แม่ซื้ออาหารสำเร็จรูป แม่ซื้ออาหารสำเร็จรูป ข้อเจ็ดกับข้อแปดจะมีเครื่องหมายวรรคตอนอยู่ด้วยนะใช้ถูกกันแล้วกัน ว่า ควรจะใช้เครื่องหมายวรรคตอนอะไร ฟังประโยคให้ดีๆ เสร็จหรือยังคะข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ไวไปหรือเปล่าคะ ไม่ไวนะอ่ะข้อที่เจ็ด ตั้งใจฟังให้ดีเจ็ดกับแปดมีเครื่องหมายวรรคตอนขอให้นักเรียนใส่ในประโยคให้ถูกต้องด้วย โอ้โห พี่ธันวามีสแตมเยอะจังเลย โอ้โห พี่ธันวามีสแตมเยอะจังเลย พี่ธันวา ก็มีข้างหน้าไง นี่เขาถามว่าพี่อะไรคุณครูก็บอกพี่ธันวา โอ้โหมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแล้วมีเครื่องหมายวรรคตอนอะไร เยอะจังเลย พี่ธันวา มีสแตมป์เยอะจังเลย เสร็จหรือยังคะ อ่าข้อแปดฟังข้อแปดให้ดีๆ ฟังข้อแปดว่าจะใช้เครื่องหมายวรรคตอนอะไร วันหนึ่ง วันหนึ่ง เราใช้เงินหลายบาท วันหนึ่ง วันหนึ่ง เราใช้เงินหลายบาท เราใช้เครื่องหมายวรรคตอนอะไร เราใช้เงินหลายบาท วันหนึ่งวันหนึ่งเราใช้เงินหลายบาท เราควรจะใช้เครื่องหมายอะไร เออ นะมา ข้อเก้า ไอศครีมถ้วยนี้อร่อยมาก ไอศครีมถ้วยนี้อร่อยมาก ข้อสุดท้าย อะไรนะคะ อ๋อยังไม่ผ่านไม่เป็นไรค่ะบอกได้คุณครูรอ ค่ะไม่มีค่ะ ข้อเก้าข้อสิบไปได้ยัง ข้อสิบ ทุกคนต้องช่วยกันรักษาป่าไม้ ทุกคนต้องช่วยกันรักษาป่าไม้ รอบนี้ยังไม่เอาคะแนนนะแต่เดี๋ยวรอบหลังเอาคะแนนแน่นอนอ้าวเฉลยเฉลยภายในห้านาทีเพราะอีกครึ่งชั่วโมง จะได้ ตอบคำถามปริศนาคำทายนะคะอ้าวอนุญาตให้ตรวจเองเพราะรอบนี้คุณครูยังไม่เอาคะแนน อ้าวมาดูค่ะ คุณครูไม่ได้พิมพ์มานะคะ แต่คุณครูเขียนเองเพราะต้องการนักเรียนเห็นว่าให้เขียนหนังสือให้เรียบร้อย ตรวจค่ะตรวจเอง เดี๋ยวรอบหลังเอาคะแนนนะคะ รอบนี้ยังไม่เอาคะแนน ไปฝึกวิทยายุทธมาหรือยังลักษิตาไปฝึกแล้วใช่ไหมคะ ฝึกกับคุณแม่ถูกกี่ข้อ ฝึกกับคุณแม่ถูกกี่ข้อ เก่งมาก เดี๋ยวรอบหลังคุณหน่อยจะเอาคะแนน รอบนี้ยัง ผ่านหรือยังคะ ผ่านหรือยัง เก้าเต็มสิบ อ้าวปิดสมุดเพราะยังไม่ถามคะแนนเพราะยังไม่ได้เอาคะแนนเป็นการทดสอบตัวเองนะว่า เที่ยวหน้า ต้องไปฝึกวิทยายุทธตัวเองให้ดีๆนะคะอ่าหันหน้ามาค่ะตอนนี้หันหน้ามาทางคุณครู ปริศนาคำทายวันนี้ นะคะมีทั้งตลกขบขันมีทั้งเชาวปัญญามีทั้งความรู้อ่า อ่าใช่ครับหันหน้ามาตรงๆเลยนะคะ เพราะคุณครูอยากให้นักเรียนได้ไปเยอะๆได้กันไปจากคุณครูเนี่ยเยอะๆนะคะเพราะว่าปริศนาคำทายเนี่ยมีในบทเรียนแล้วก็มีในข้อสอบ นะคะแล้วก็มีเวลาที่เราไปแข่งขันกันเนี่ยมีมีทุกอย่างเลยนะคะรุ่งอรุณหันหน้ามาตรงๆเพราะตอนนี้ไม่ใช้สมุดแต่ใช้ปัญญาของนักเรียน นะคะคุณครูจะยังไม่ใช้ในสไลด์นะในสไลด์ก็มีแต่ไปหามาเพิ่มเติมให้นะคะคืออยากให้ได้มากกว่าในสไลด์ที่คุณครูทำมานะคะคุณครูเป็นแบบนี้แหละนะ อะไรที่นำเสนอแล้วก็อยากจะให้ใหม่ๆไปกับนักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมต้องนั่งตัวตรงๆนั่งตรงๆนะอ่ะ จะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะมีภาพด้วยนะคะ รู้สึกจะเป็นปัญหาชาวนะครูน่าว่าจะใช่ปัญหาชาวนะคะอ่ะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะพี่นะคะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนอ่ะ นั่งตัว